สวัสดีครับพบกับช่องแชมป์คุกกิ้งนะครับวันนี้เราจะมาสอนทำแอปเปิลเคลือบคาราเมลกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาทำตัวของคาราเมลก่อน อันนี้ใช้แอปเปิลหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวพักส่วนของแอปเปิลน้ำตาลทรายหกช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยหกช้อนชานะครับ ผิดพูดผิด น้ำเปล่าสองช้อนชา ใส่ลงไป เสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะแบบคนๆเขาก่อน ใส่ลงไปอีกหน่อยหนึ่งเป็นสามช้อนชาแล้วกันนะ น้ำเปล่าประมาณสาม สามช้อนชา แล้วก็ห้ามคนเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีส่วนของน้ำไว้อีก หนึ่งช้อนชาคืออันนี้ เอาไว้เป็นส่วนพอทำคาราเมลเสร็จ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นตั้งไฟกันเลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราใช้ไฟประมาณนี้นะครับ นี่ ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน เดี๋ยวให้กระทะตรงนิดนึง แบบนี้นะครับ ตอนนี้ห้ามคนเลยนะครับ นี่นะครับเขาก็จะเดือดปุดๆแบบนี้ รอสีของคาราเมลเขาเปลี่ยนนะครับ เขาจะมีกลิ่นของน้ำตาลออกมานะครับ ถ้าเกิดคาราเมลแบบได้ที่ แต่เราไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาเดือดแบบ เดือดปุดๆละ อืม เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับ เป็นกลิ่นคาราเมล จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ ตรงนั้นเป็นสีอุ๊ยร้อนมาก อุณหภูมิตรงนี้อันตรายมากเลยนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ องศาได้นะ นี่ค่อยๆทำแบบนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ห้ามโดนเด็ดขาดเพราะว่าอุณหภูมิ ร้อนจัด และเป็นอันตรายมาก ควรมีน้ำแข็งหรือน้ำเย็นๆอยู่ข้างๆมือด้วยนะครับ เผื่อเวลาเราโดนฉุกเฉิน อุ้ยกระทะไหม้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กระทะเราไหม้ นี่นะครับ เห็นปะ เริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว นี่ เริ่มละ นี่นะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะครับ พอเป็นลักษณะแบบนี้รีบใส่น้ำลงไป อุณหภูมิเขาเนี่ยนะ ร้อน ร้อนมาก เสร็จแล้วเดี๋ยว จะนำแอปเปิลใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้เราก็เคลือบเสร็จแล้วนะครับ ขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนเคลือบนะครับ เพราะว่าไม่ถนัด ขอบคุณครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ